แผนกหอ
อ่ะมี พวกคุณไม่ค่อยจะรู้สวนสนุกก็มี ทำไมคุณไม่เอ่ย
ผมผมมารู้ คุณมาพูดให้ชัดๆหน่อยดิ
หอคอย
เออ โอ้
เออคุณชอบย้ำอย่าไปย้ำผมเวลาผมพูดหนึ่งครั้งอย่าไปพูดอย่าไปย้ำผม
ทำไม
สักพักผมลิ้นพัน พันเลยฮะ
อ๋อบ้า คุณก็สารภาพเข้าไปสิบอกบ่อยครั้งครับที่สายัน
บ่อยครั้งสายันสัญญา
เออ
ไม่ได้มากราบคารวะรับใช้บรรดาแฟนเพลงผู้มีเกียรติทุกท่าน
เออ
อ่ะจับรางวัล
เดี๋ยวก่อนก่อนก่อนที่จะจับรางวัลขออนุญาตเช็คก่อน
ฮะ เช็คอะไร
ทุกคนอยู่ในสภาพโอเคไหมครับ มีใครเมาไหมครับ อันนี้กี่อันนี้กี่นิ้ว
สองนิ้ว
ไอ้ยะสองนิ้วได้ยังไงหนึ่งนิ้วได้ สอง อ่า
แม่
ครับอ่า
คุณชี้ไปเนี่ยคุณไปชี้ไหม คุณไปชี้ดินสอกี่นิ้วครับ ใครจะไปตอบคุณ
เดี๋ยวคุณเคยคุณเคยขับรถผ่านด่านตำรวจไหม
ทานแต่ประจำ
แล้วคุณบอกเขาว่ายังไงไม่ฝ่าฝ่าไม่ฝ่าไม่ฝ่า
ไม่ฝ่าไม่ฝ่าไม่
ไม่ฝ่า
ไม่ฝ่าปัจจุบันไม่ฝ่าอย่างนี
อ๋ออ๋ออ๋อปัจจุบันไม่ฝ่าต้องสามนิ้วใช่ไหม
้ ไม่ฝ่าอย่างนี้คือไม่ผ่านแล้วครับ
อ๋ออ๋อเหรอตอนแรกฝ่าสองนิ้วไม่ผ่านใช่ไหม
ครับ ไม่ฝ่า
ตอนนี้ฝ่าสามนิ้วต้องผ่านใช่ไหม
ใช่ นี่
อ่ะเป็นที่เข้าใจกัน
อ่ะผมจะบอกว่าหนึ่งนิ้วสองนิ้วนี่นะ เอาเป็นการจับรางวัลอะไร
โอ้เป็นรางวัลที่ทุกคนกำลังรอคอยนะฮะ
รอ
ทุกคนบอกว่าอุ้ยหายไปตั้งกี่รางวัลแล้วล่ะ
ฮะ
หายไปตั้งกี่รางวัลแล้วยังไม่ฉันยังไม่ได้เลยอ่ะ
นี่แหละรางวัลใหญ่ๆบนเวที
แต่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะในช่วงระยะเวลาที่กำลังรอคอยเนี่ย
ครับ
ไปสวดอิติปิโสถอยหลัง
อ่า
เออสวด สวดได้ไหม
ส่วนอะไร
อิติปิโสถอยหลัง
คุณจะมาพูดเรื่องธรรมะกับผม
ทำไมอ่ะปกติท่านท่อง
ผมเห็นแต่คนกินข้าววันพระกินข้าวกับผลไม้
ไม่ปกติท่านท่านท่านอะไรธรรมโมเหรอ
ผมทำ อ้าวคุณจะไปพูดเรื่องมันนี้ไม่เอาไม่เอา
อ้าว อิ ติปิโสถอยหลังผมจะบอกให้นะถ้าใครไม่รู้ว่าจะสวดยังไงนะท่านสวดไปแล้วท่านก็ถอยหลังไปนะเอออิติปิโสแล้วท่านก็ถอยหลังไปนะอืม
ละ นี่นะฮะ ดูตัวอย่างครับคนสวดพระทุกวันครับเป็นอย่างนี้นะครับ
เป็นเป็นเพื่อนสนุก
อ่ะ
คบหานะ
พวกกันเล่น ที่จริงแล้วการสวดพระสวดมนต์นั้นเป็นดีที่สุดรางวัลที่เราจะมอบให้กับพนักงานเหลืออีกกี่รางวัล
หกหกเจ็ดแปดเก้าสิบรางวัลเท่านั้นเอง
เก้าแปดเจ็ดสามรางวัล อ้าว
สิบสิบรางวัลสิ
อ้าว คุณไม่ได้จ่ายสิบเลยหรอ
เอานะครับในช่วงนี้ขอเรียนเชิญคุณนพดลบัวทองครับนะขึ้นบนเวทีนะครับเพื่อที่จะมอบรางวัลให้กับ
อ่ะ ครับ
ผู้โชคดีท่านต่อไปอ่ะขอปรบมือให้คุณนพดลนะครับ ถ้าใครไม่ปรบมือคนนั้นอดรางวัลนะครับ เพราะคนนี้เป็นหนุ่มมาดเข้มแน่น
รางวัลที่สิบนี่เป็นอะไรนะเนี่ย
อ่านะครับคุณนพดลในช่วงนี้นะฮะคุณนพดลจะขึ้นมามอบรางวัลให้กับผู้โชคดี
ครับ ครับ
อีกสี่รางวัล
คนนพดลมามอบรางวัลให้กับโรงแรมนะ
อ่า
จับนะฮะพี่
อ้าวใครจะเป็นผู้โชคดีในช่วงนี้นะครับเป็นคนแรกนะครับเอามาแล้วนะครับคนแรก
โอ้โหอันนี้เป็นรางวัลสำหรับแม่ครัวคุณเข้าใจไหม แม่ครัวที่ไม่มี อะไรที่สามีเมาไปแล้วไม่มีอะไรเวทนำรัง
นั่นหมายความว่าผู้ชายจะต้องได้ผู้หญิงจะต้องได้ถ้าผู้ชายได้ต้องสละสิทธิ์
จ้า
รหัสครับ
หนึ่งแปดครับ
อ้าวหนึ่งแปดครับขอเสียงหนึ่งแปดหน่อย
ต้องเป็นผู้หญิงแน่นอน อ่านเลยพี่
ผมไม่แน่ใจผู้หญิงผู้ชายเขียนว่านาง นามสกุลโลมาเย่นะครับ คุณธนพรโลมาเย่
อ่าขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
นี่เห็นไหมนะ ผมพูดแล้วของบอกนี้ต้องเป็นให้สำหรับผู้สัตว์แม่ครัว อ่า รางวัลต่อไปครับคุณพี่
จับรางวัล สำหรับรางวัลต่อไปนะเป็นจักรยานเทอร์โบนะฮะใครจะได้อย่าพริบตานะฮะฟังเสียงดีๆเป็นจักรยานเทอร์โบ
รางวัลผู้โชคดีได้แก่
แต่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 
หนึ่งห้า
แผนกนี้มีผู้หญิงคนเดียว
เฮ้ยมีผู้หญิงคนเดียวเอาแผนกพลาซ่าดิ เอ้ยพูดถึงแผนกพลาซ่ามีใครรู้จักแผนกพลาซ่าหรือยัง
แผนกนี้มีผู้หญิงคนเดียวใช่ไหมครับ รหัสหนึ่งห้า นางสาวชลีรัตน์แก่น
อุ้ม
อ้าวขอเสียงหน่อยครับ โอ้ อ่าเธอเป็นผู้โชคดีในค่ำคืนนี้นะฮะโอ้โห นี่ เออเอ๊ะแล้วเธอจะขี่จักรยานกลับได้ยังไงนะ
แคชเชียร์สวนน้ำ
แคชเชียร์ส่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ้าว
จำผิดจำผิดโทษทีโทษที
ปาโทแล้วเดี๋ยวเอาโอเคพี่ไหนไหนแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ต้นมาถึงตอนนี้ยังไม่ได้สัมภาษณ์คนที่ได้รับรางวัลเลยขอคนนี้คนเดียวได้ไหม
เอาโลยิงยาสัมภาษณ์เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อน
ไอ้ที่คนสวยๆอ่ะ
บอก บอกเข้าไปซิว่าเราเป็นใครมาจากไหนอยู่แผนกอะไร
เออ ชื่ออะไร
ชวีรัตน์แก่นบรรชุมค่ะ อยู่จังหวัดสระแก้วค่ะ อยู่แผนกส่งน้ำค่ะ
อยู่พัทยาปาร์คมาแล้วกี่ปีครับ
สองเดือนครึ่ง
หนึ่งปีกว่า
คุณก็ทูถูเขาเกินไปหนึ่งปีกว่า ความรู้สึกเป็นยังไงครับ
ดีใจมากค่ะ
รู้สึกว่าชอบโพสพใส่แว่น
อ่ะโอเคขอเสียงปรบมือขอแสดงความยินดีด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอขอบคุณครับ
อ้าว
รางวัลต่อไปครับ นี่เป็น theater คุณรู้จัก theater ไหม
ผมอยากได้ที่บ้านผมไม่มี
อ่า home theater
เออผมอยากได้อ่ะ
ครับ
เอออ้าว รหัสอะไรครับ อ้าวเป็นนางซะแล้ว
แต่นี่ไม่ผิดไม่ผิดแล้ว
เป็นนางซะแล้ว
เป็นนางแผนกนี้
เอารหัสอะไรครับ
หนึ่งห้าครับนักร้องเก่า นางรัชนีกรบัวน้อย
อ้าวรหัสหนึ่งห้าครับนางรัชนีกรบัวน้อยครับ นางรัชนีกรบัวน้อยอยู่ไหมครับขอสิขอชมมือด้วยนะฮะชมมือและส่งเสียงด้วยครับอ้าวมาแล้วครับมาแล้ว
โอ้ โอ้โหคนนี้ทุกปีฮะ
ฮะทำไมทุกปี
คุณโลลียา
ฮะ
ทุกปีครับ
ทำไมครับ
เขารับรางวัล
อ่าเป็นเพราะว่าเขาเป็นผู้โชคดีเป็นคนที่
เขาโชคดีทุกปี
ทำความดี
ปีที่แล้วได้ไหมกว่า
อ่ะรางวัลสุดท้ายในช่วงนี้นะที่คุณนพดลจะมอบให้กับทุกท่านนะครับ
อันนี้ห่วงอ่ะโฮมโฮม
โฮม
โฮม
โฮมเทียบเหรอ
อะไรนะ อันนี้ home theater ไม่ home เธอเตี้ย
เธอเตี้ยบ้านชั้นเดียวผมเธอเตี้ย
ผมเธอเตี้ยได้แอมเพิ่มแอมเตี้ย อ่ะแผนกเอ๊ะ
รหัสหนึ่งหนึ่งครับ
รหัสได้รหัสหนึ่งหนึ่งครับ
นางสาวด้วยนามสกุลพร้อมหน้าครับน้องพร้อมหน้าชิดชนกพร้อมหน้า
อ้าวที่ชนะพร้อมหน้าครับอยู่ไหมครับขอชูโอ้โห
อยู่ไหม ถ้าไม่อยู่สละสิทธิ์นะโอ้อยู่อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้พี่บอกว่านางหรือว่านางสาว
โอ้โห อันนี้ฝ่ายสำนักผอ
ทำไม
อันนี้เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยดิ
อ่าเชิญเชิญ
เฮ้ยเอามอบมอบก่อนมอบก่อนพี่
โอ้ เดี๋ยว
ผมเห็นเรื่องสาวไม่ได้ผมอยากสัมภาษณ์ อ่าถ่ายรูป
โอ้ท่านดูเอาเถอะทุกคนดู
เดี๋ยวเธอจะเพิ่งไป
ผู้นำผมผู้นำผมไม่ได้ออกหน้าออกตาสักเท่าไหร่
ทำไมเธอไม่เธอไม่เต้นวันนี้
เอ๊ะ
ทำไมชุดสวยจัง
ท่านสัมภาษณ์จะไปจับเขา
ไม่ใช่ผมไม่มีผมไม่มีพิษถ้าคุณนิวัฒน์ ผมไม่ใช่งูนะ เอาเธอชื่ออะไร พูดเสียงดังๆเท่ ที่จะน้องฟองหน้าเนาะวันนี้รับรางวัลนี้จะเอาไปเปิดให้ใครฟัง ให้ผัวฟังวะ ผัวคนที่อะไรวะ อ่า เอาไปให้ใครฟังครับ เอาฟังเองอ่ะขอบคุณครับสำหรับน้องอ่าน่ารักดีแต่ผัวสี่คน ครับผมขอบพระคุณ
ขอบคุณมากครับคุณนพดลบัวทองนะฮะผู้
คุณนพดลครับ ช่วงนี้เป็นการ
อะไรอ่ะ
ส่งความสุขให้กับพนักงานป่ะ หรืออะไร
เออเขาเรียกว่าค
อะไร
สพ ช่วงนี้เป็นช่วงคสพ
แปลว่า
ส่งความสุขให้กับพนักงาน
อ้าวพอสอพอ
เอาไม่เอา
ครับพบกับอาจารย์ตั้มรามประสูติใช่ไหม
อ่ะใช่ครับ
ตอนนี้สติงแล้ว
ขอบคุณมากเลย
ไม่หมอ